สล็อต เอาละครับ ให้กับนูรูนชิ่งคืนกลับมาแซมมี่หน้าเขตโทษเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วยิงโอ
โอ้โห
เด็ดขาดจริงๆครับลูกนี้
โอ้โหสุดยอดครับไปดีใจกับแฟนบอลดีกว่าครับยิงแบบนี้เวลาแบบนี้ต้องโดดไปเลยครับ โอ้โหนี่อะไรครับ โอ้มันมาพอเหมาะพอเจาะเหมาะเหม็งดีเหลือเกินครับ แถวสองเป็นเชียงใหม่เก็บได้ครับเอาแล้วครับโล่งแล้วทางฝั่งซ้ายวางเท้าดีๆวางตัดเข้ามาในครับแล้วทำชิ่งกันมาอีกแล้วครับสุดท้ายจบด้วยการยิงลูกนี้ครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
โอ้ เหนือชั้นจริงๆครับลูกนี้ต่อบอลกันทำเอา แนวรับของอุบลนี่ยืนงงเลยครับ
ทะเลาะแล้วครับ
ยังไงพวกเขาก็ตามครับ พวกเขาจะได้ไปแข่งขันต่อแน่นอนครับ สุโขทัยครับจะไปเจอในรอบอันดับที่สามนะ
แล้วยิงลูกนี้สองศูนย์เลยครับ
โอ้โห
กิติพงษ์วงมาครับโอ้โหลากมายาวๆครับ
โอ้โห สามวีสามแบบนี้คือหลาย ๆ ทีมเนี่ยสามวีสามเนี่ยเป็นปัญหาครับแต่ถ้าสุโขทัยเล่นดีแบบนี้ครับ
ครับ
คือถ้าสามวีสามชนะเนี่ยทำให้ทีมเนี่ยโอกาสในการชนะเนี่ยสูงมาก
ครับ
พล หนุนมาอีกทีหนึ่งทันไหมปกเกล้าให้มาวันเดอร์มาสิทธิโชคสิทธิโชคมาปกเกล้าปกเกล้ามาสิทธิโชคต้องยิงเอามันได้ครับโอ้โหตีเสมอได้ครับ
โอ้โห โอ้ โห
สองต่อสองในช่วงทดเวลาครับทานุกิทำได้ครับโอ้โหแอคเลยครับแอคเลยครับยกมือครับโอ้โห ทานุกิยกมือไหว้ คนมาลาพันเตะทิ้งได้เอาเนบิฮีหรือว่าเนบิยาไบลัมวิ่งไม่โดนบอลโดนสิครับโอ้โห
โอ้โห
โก ไป
ยิงด้วยซ้ายครับสวยมากยิงทั้งแรงแล้วก็คมมากๆครับลูกนี้ครับ
โอ้โหนี่ครับปั่นไซโป้งบอลไซโค้งแหวกหญ้าฝ่าอากาศลอยเข้าไปฟาดตรงตะข่ายครับแล้วก็
โอ้ ย โอ้โห
ลงไปสไลด์กับพื้นครับเพื่อนมานอนทับครับ